สวัสดีค่ะ วันนี้เคยเห็นลูกอันนี้หรือเปล่า ลูกอันนี้เขาเรียกว่าที่เขาไปทำช็อกโกแลตนะ ก็คือว่ายุคทรไปซื้อมาที่ตลาดที่ <laughs> มากินน้ำ ที่ตลาดย่านคนญี่ปุ่น วันนี้ยุคทรครั้งแรกเหมือนกันที่จะมาลองชิมโอเค ลูกนี้ประมาณเกือบ1กิโล ก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะ ก็ลองกินเป็นครั้งแรก โอเค เรามาเริ่มผ่ากันเลย ดูดีว่าข้างในมันจะเป็นยังไง กลัวหั่นมือเหมือนกันนะเนี่ย แข็งมาก โอ้ย ว้า ก็คือเท่าที่ Yukontorn รู้นะไอ้ส่วนเนี้ยจะกินไม่ได้ แล้วสิ่งที่จะกินได้ก็คือตรงนี้แหละ เดี๋ยวเอามันออกมาก่อน เดี๋ยว ใหญ่ๆ กินเหมือนไอ้นี่แหละ เหมือนนั้นต้นไม้อะไรสักอย่าง เขาบอกว่าส่วนนี้จะกินได้ ส่วนที่เอาไปทำช็อกโกแลตคือของเม็ดของมันนั่นเอง กินไหมกิน อร่อย เหมือนน้อยหน่า รสชาติเหมือนน้อยหน่าเลยอ่ะ เดี๋ยวจะหั่นเม็ดให้ดู เดี๋ยวหั่นเม็ดให้ดู เนี่ย ไอตัวเนี้ยเขาจะเอาไปทำช็อกโกแลต ไป คั่วแล้วก็ไปทำช็อกโกแลตดูนะ สีม่วงมากเลยอะ เนาะ โอ๊ย <laughs> แล้วไอตัวนี้ก็ กินได้ จริงๆแล้ว Yukontorn ก็อยากจะบอกคนอื่นว่าลองชิมกันดูนะ จริงๆอร่อยมาก อร่อยจริงๆ รสชาติมันหวาน แทบจะไม่เปรี้ยวเลย บางทีเนี่ยนะ เปลือกตัวเนี้ยมันจะเป็นสีเหลือง เหลืองแบบเหลืองเลยนะ แต่เวลามันแข็งเนี่ยคือปกติ โอเคปะก็คือว่าอันนี้ที่ Ann ซื้อมามันจะแดงๆอยู่แต่ว่า ข้างในอร่อย โอเค วันนี้แค่นี้จ้าสวัสดีจ้า